ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แวร์เนอร์ไม่มีความจำเป็นต้องกังวล ทูเคิ่ลให้สัมภาษณ์ ล้ำหน้านิดเดียวเท่านั้น ในการแข่งขันกับลิเวอร์พูลเมื่อคืน ติโม แวร์เนอร์โดนปฏิเสธลูกยิงที่ สิบเอ็ด ของเขากับเชลซี ในจังหวะล้ำหน้าไม่กี่เซนติเมตร โดย วี อาร์ ทำการตรวจสอบลูกยิงที่เขาพาบอลหนีอลิสันแล้วตามไปกดตุงตะข่าย จังหวะดังกล่าวเกือบช่วยสิงห์บลูขึ้นนำ แต่สุดท้ายพวกเราพบกับจุดจบแบบ happy ending เมื่อประตูของเมสัน เมาท์ช่วยให้ทีมเอาชนะ หนึ่งต่อศูนย์ โดยแวร์เนอร์เองก็มีส่วนกับเกม อาศัยความเร็วและการเคลื่อนไหวคอยสร้างความปวดหัวให้กับแนวรับของหงส์แดง อย่างไรก็ตามประตูที่โดนยกเลิก และโอกาสที่เขาคว้าเอาไว้ไม่ได้ในเกมกับลิเวอร์พูลทำให้เจ้าตัวมีสถิติยิงในพรีเมียร์ลีกแค่หนึ่งลูกใน สี่ เดือนที่ผ่านมา แต่โทมัส ทูเคิ่ลมองว่าไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องทำการ support กองหน้าชาวเยอรมันเป็นพิเศษ ผมเรียกร้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการฝึกซ้อมทุกๆ ครั้ง และไม่ปล่อยให้ใครมาสงสารตัวเองครับ โค้ชอธิบาย ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องมานั่งเวทนาตัวเอง เขาเป็นคนที่มีสิทธิพิเศษและเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ เขาลงเล่นฟุตบอลให้กับหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดของโลก ลงเล่นภายใต้หนึ่งในลีกที่ดีที่สุดของโลก ดังนั้นไม่ต้องสงสารตัวเอง และไม่ต้องกังวลมากไปนัก ความรับผิดชอบเดียวที่เรามีร่วมกันคือ การเค้นผลงานที่ดีที่สุดออกมาจากเขา และแนวทางเดียวที่ผมรู้มันอยู่ในสนามซ้อมและในการแข่งขัน ใส่ความพยายามลงไป พาตัวเองไปอยู่ในสภาพจิตใจที่คุณพร้อมที่จะลงเล่นให้กับพวกเราในระดับที่สูงที่สุด ซึ่งเขากำลังทำแบบนี้อยู่ จากนั้นเดี๋ยวเขาก็ได้รับรางวัลตอบแทน ผมมั่นใจมากๆ ผมแฮปปี้สุดๆ กับผลงานของเขาในเกมกับลิเวอร์พูล มันคือการก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่งขั้น ทูเคิ่ลยืนกรานว่าแม้จำนวนประตูและการยิงไม่ได้อย่างต่อเนื่อง อาจจะเป็นตัวเลขที่สำคัญที่สุดสำหรับคนเป็นกองหน้า แต่สำหรับเขาในฐานะเฮดโค้ชสิ่งดังกล่าวเป็นเรื่องที่สำคัญรองลงมา วิธีปฏิบัติของผมกับแวร์เนอร์ คือว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ประเด็น ทูเคิ่ลเสริม เราคอยผลักดันเขา ซึ่งเราทำแบบนี้พร้อมกับรอยยิ้ม เราพยายามมอบความเชื่อมั่นให้กับเขา จากจุดนั้นมันคืองานของเขาในการเป็นส่วนสำคัญของกลุ่มนี้ ซึ่งเขากำลังเป็นแบบนั้นในเวลานี้ครับ ชิเวลเสียดายสิงห์ชนะหงส์แค่ลูกเดียว พร้อมพูดถึงโอกาสการลงเล่นตัวจริง เบนชิเวลรู้สึกว่าสิ่งที่น่าผิดหวังอย่างเดียวจากชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลคือสกอร์ไม่ขาดไปมากกว่านี้ เดอะบลูออกจากถิ่นแอนฟิลด์ด้วยการคว้าสามคะแนนจากประตูชัยสุดสวยของเมสัน เมาท์โดยเกมนี้ลูกทีมของโทมัส ทูเคิ่ลเล่นได้เหนือกว่า พร้อมขยับขึ้นไปอยู่ในตำแหน่ง top four ของพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ชิเวลถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มน่าประทับใจให้กับเชลซี โดยกองหลังชาวอังกฤษรู้สึกว่าเพื่อนๆทุกคนควรได้รับคำชื่นชมจากการทำงานหนักในเกมกับหงส์แดง มันเป็นผลงานที่สุดยอดมาก ชิลเวลวิเคราะห์ ตลอดฤดูกาลพวกเรามองหาชัยชนะนัดสำคัญในการแข่งขันกับหนึ่งในทีมใหญ่ และพวกเขาก็คู่ควรกับสิ่งดังกล่าวในนัดนี้ มันเป็นผลงานที่พิเศษทุกคนทำงานหนัก ซึ่งเรื่องที่น่าผิดหวังแค่อย่างเดียวคือ เราไม่สามารถยิงได้ขาดกว่านี้ เพราะผมคิดว่าการเล่นของเราคู่ควรกับสิ่งดังกล่าว เราอยู่ในช่วงที่กำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ทุกคนมองไปที่คลีนชีทและการทำงานในเกมรับ แต่มันไม่ใช่แค่แผงหลัง ห้า คน และผู้รักษาประตูนะครับ มันเป็นเรื่องของทุกคนในทีมที่ทุ่มเทและพยายาม เมื่อคุณมองไปที่มิดฟิลด์ ปีก กองหน้า พวกเขาทุกคนต่างช่วยกันเล่นเกมรับให้กับทีม มันคือสิ่งที่สำคัญกับเหตุผลที่พวกเราเก็บคลีนชีทได้ เมสันทำประตูที่ยอดเยี่ยมช่วยให้พวกเราออกนำ จากนั้นเราก็มีความมั่นใจที่จะไล่ต้อนลิเวอร์พูล มันไม่สัมพันธ์วงการฟุตบอลชื่อก้อง อ้างว่าได้รายละเอียดเกี่ยวกับชุดเหย้าตัวใหม่ของเชลซี แถมยังทำภาพจำลองให้เห็นไปเลย โดยมันจะมีรอยหยักอยู่เต็มตัวเสื้อ ส่วนโลโก้ของไนกี้กับตรงวงกลมรอบนอกของตราสโมสร ก็จะใช้เป็นสีเหลือง ฟุตตี้เฮดไลน์เว็บไซต์ข่าวสารผลิตภัณฑ์วงการฟุตบอลชื่อดัง เปิดเผยรายละเอียดของชุดเหย้าตัวใหม่ของเชลซี ที่จะใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับทำภาพจำลองออกมาให้ดูกันด้วย ซึ่งจุดเด่นที่สุดก็คือการที่จะใส่รอยหยักซิกแซกไปมาเต็มตัวเสื้อ ขณะเดียวกันมันก็จะมีการใส่สีเหลืองอ่อนเข้าไปตรงโลโก้ของไนกี้กับตรงกรอบวงกลมรอบนอกของตราสโมสรด้วย โดยที่ฟุตตี้เฮดไลน์อ้างว่ารูปในครั้งนี้ ถือว่าตรงกับชุดที่ผลิตออกมาจริงๆ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อย่างไรก็ตามโลโก้ของทรี บริษัทโทรคมนาคมที่เป็นสปอนเซอร์หลักของทีม จะยังเป็นสีขาวตามเดิม โดยเป็นที่เชื่อว่าเชลซีจะวางขายชุดเหย้าตัวใหม่ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป เควิน เดอ บรอยน์ยอมรับว่าเขาตัดสินใจย้ายออกจากเชลซี เพราะไม่รับโอกาสลงสนาม และไม่เคยคิดว่าอนาคตจะได้มาลงเอยกับสังกัดปัจจุบัน ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีเคยค้าแข้งเมื่อสมัยเป็นดาวรุ่งกับสิงห์บลูช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ แต่ก็ไม่รับโอกาสลงสนามมากนัก ก่อนจะย้ายไปแจ้งเกิดที่โวล์ฟสบวร์กและกลายมาเป็นนักเตะระดับเวิลด์คลาสกับเรือใบสีฟ้าในปัจจุบัน ผมตัดสินใจย้ายออกไปเพราะตอนนั้นผมรู้สึกว่าไม่รับโอกาสลงสนามมากนัก เดอ บรอยน์กล่าวกับสกายสปอร์ต ผมมองไม่เห็นโอกาสที่จะมาถึงเลย มันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่จะย้ายออกจากเชลซี และไปสู่สถานการณ์ที่ผมรู้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งพวกเขาคว้าแชมป์ลีกเอิง ปัจจุบันโมนาโกรั้งอันดับ สี่ ของตาราง มีคะแนนตามหลังลียงหนึ่งแต้ม ตามหลังปารีสแซงต์แชร์กแมงสองแต้ม และตามหลังลีลที่เป็นจ่าฝูงอยู่สี่แต้ม ชูอาเมนี่เป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของต้นสังกัด และถูกคาดหมายว่าจะติดทีมยอดเยี่ยมของลีกเอิงเมื่อซีซั่นนี้จบลง ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีค่าเฉลี่ยการเข้าสกัดบอล สี่จุดศูนย์สอง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ตัดบอลได้ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ครั้งต่อเกม และดวลลูกกลางอากาศชนะ สองจุดหกห้า ครั้งต่อ หนึ่ง นัด ชูอาเมนี่ลงตัวจริงในลีกให้โมนาโกไปแล้ว ยี่สิบหก นัดในฤดูกาลนี้ ช่วยให้สโมสรยังมีลุ้นคว้าแชมป์กับทีมอื่น เทิร์นบลูพูดถึงความแตกต่างระหว่างฮาร์เทิลพูลและเชลซี รอดเทิร์นบูอดีตนายด่านสิงห์บลูเปิดใจถึงความแตกต่างระหว่างการซ้อมที่ฮาร์เทิลพูลกับเชลซี ในการให้สัมภาษณ์กับเดอะแอธเลติก เทิร์นบลูเปิดเผยประสบการณ์ที่เขาได้รับในตำแหน่งโค้ชผู้รักษาประตูของสโมสรฮาร์เทิลพูล เจอการฝึกซ้อมกับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรป เทิร์นบูลรู้สึกดีใจที่ได้ทำงานกับทีมในลีกระดับ ห้า ของฟุตบอลอังกฤษ สโมสรอย่างเชลซีจะมีลูกบอล ยี่สิบ ลูกให้กับผู้รักษาประตู และมีตะข่ายขนาดใหญ่ด้านหลัง หากคุณยิงพลาดเป้า เขากล่าว แต่พวกเราต้องวิ่งไปเก็บบอลด้วยตัวเอง เมื่อคุณเป็นโค้ช คุณสามารถสั่งให้ผู้รักษาประตูอายุน้อยไปเก็บให้คุณได้ ทุกคนที่ฮาร์เทิลพูลต้องออกแรงและทำหน้าที่ของตัวเอง ในระดับนี้คุณต้องทำงานมากเป็นพิเศษ กับเชลซีคือจะมีคนคอยจัดการ